สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพบกับผมนิกรอีกแล้วครับวันนี้พาพี่พาน้องมาแกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ดครับ เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นให้หน่อไม้มาหน่อไม้เผาแล้วมาเคียนผมกับบ่ฮู้นี่มันเป็นหน่อไม้ดองเลยครับเด้อ ก็ต้องแกงเฮ็ดไปมาต้องแกง
วันนี้ก็จะ
เขาชอบกินแกงเปอะว่าซั่น
วันนี้ก็เลยจะเป็นแกงเปรอะหน่อไม้ดองเด้อจ้ะนี่จ้ะ
เออ แต่เขาเผาเคียนมานะ
เออ
นี่
หน้าเหมือน
ก็บ่ มาแกะเบิ่งก็ถึงหูว่าเป็นหน่อไม้ดองออกส้มๆเอา
เขาเอามาให้ก็บอกอยากกินแกงเปรอะหน่อไม้ก็เอาเอาไปมาน้องมาชิมเอามันเป็นหน่อไม้ดองนี่เออหน้าตาแบบนี้เด้อ <laughs> วันนี้ก็เลยเขาอยากกินแล้วก็จะจัดให้เป็นแกงเปรอะหน่อไม้ดองนะจ๊ะเนาะ เอาวัตถุดิบพี่กรณ์มีอะไรบ้าง
เอานี่เห็ด
เห็ด เห็ดชิเมจิเนาะ
นี่ชิมิจิขาว
จ้ะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
บวบหอมใบอีเลิศน้ำพร้อม
ใบทับพลูจ้า
ใบตะพูน้ำปลาแดก
เอ่อ น้ำปลาร้านัวอ่ะ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า แล้วก็นี่ได้ชะอมใบแมงลัก อุ้ยน้ำหมู
ชะอมกับไอใบบางรักเด้อจ้าเด้อเพราะว่า
มื้อนี้บ่ใส่ ผักกระแยงนะครับแต่ว่าใส่ใบแมงลักแทนเอา
ก็
นี่พริกจินดาแดงตำแล้วแล้วก็ไอ้ ผงชูรสก็เกลือ
จานนี้จ้ะ อ่าพริกแกงแล้วก็แกงเราก็ตำใส่แค่พริกจินดาแดงกับตะไคร้นะคะ วันนี้ก็จะพูดสองภาษาเนาะบางคนเขาก็อาจฟังอีสานไม่ออกนี่จ้ะหน้าตาเป็นแบบนี้แกงเปรอะหน่อไม้ดองนะคะอันนี้ก็นึกว่าหน่อไม้สดเหมือนกันละ เพื่อน เอฟ ซี ข้างบ้านก็ให้มาจะก็อยากกินจ้ะ เราก็ลองเพิ่งก็เพิ่งลองแกงครั้งแรกนะคะหน่อไม้เปิด หน่อไม้ดองเนี่ยแกงเปิดหน่อไม้ดองเอาเรามาลุยกันเลยจ้ะจ้ะ
ใหม่ลงก่อนเลย
อันนี้หน้าตาเหมือนไม่ใช่หน่อไม้ดองแต่เป็นหน่อไม้ดองเด้อจ้ะ <laughs> เต็มเต็มเลยจ้ะ <laughs> ครั้งแรกน้องก็นึกว่าหน่อไม้เผาแล้วก็
มาเคียน
เอ่อมาเขียนเนาะบ้านเราก็เอิญเขียนเนาะ
เผาแล้วมาเคียน
แต่มันเป็นหน่อไม้ดองจ้า
บัดที่นี่ บ้านเขาเป็นดองมาพร้อม
<laughs> นี่กับน้องก็เพิ่งแกงเนาะแกงเปิดหน่อไม้ดองก็เพิ่งลองทำนะคะเอาพี่กรณ์เอาเครื่องแกงลงเลยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวจะจามอ่าพริกลงก่อนอ่าใส่ไปเลยก็ได้จ้ะ ชูรสเกลือมาเลย <laughs> อ่ะ น้ำปลาร้าลงเลยก็ได้จ้ะ โอเค
ลงหมดนี่เนาะ
คนอ่าจ้ะ
ลงหมดนี่แหละเอา แซ่บขนาด
หน่อไม้ต้มค่ะ อ่ะคน
เบื่อลงพร้อมเลย
ยังยังค่ะข้าวเบือต้องรอให้สุกให้น้ำร้อนก่อนเดี๋ยวเป็นก้อน
<laughs>
เราต้องละลายก่อนถึงจะลงได้นะคะข้าวเบืออย่างนั้นจะไปจับก้นหม้อเป็นก้อนเลย แต่ของพวกนี้ลงได้ก่อนจ้ะหน่อไม้ก็สุกแล้ว
ปล่อยเดือดก่อน
เดี๋ยวมันเดือดเราค่อยมาดูอีกทีนะคะ นี่จ้ะแกงเปรอะหน่อไม้ดอง <laughs> ถ้าน้องมีชิมดูน้องก็ไม่รู้นะมันเป็นหน่อไม้ดองคิดว่าเออเขาต้มมาให้อย่างดีเลยเขาเขียนมาให้ด้วยภาษากรุงเทพเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนาะ
เคียนนะเคียน
เขียนหน่อไม้มาเรียบร้อยเลย อ่ะถ้าพอมาล้างมาชิมดูอ้าวมันเป็นหน่อไม้ดองนี่ <laughs> มาดูตอนมันเดือดนะคะ นี่จ้ะ หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ
เดือดเดี๋ยวใส่
แล้วค่อยมาใส่ผักใส่อย่างอื่นใส่เห็ดนะคะตามหลังอีกทีนึง
พวกเห็ดพวกผัก
จ้ะ นี่จ้ะ น้องก็เพิ่งแกงครั้งแรกเด้อจากแกงเปิดหน่อไม้ดองเนี่ย มีแต่เราทำแกงสดหน่อไม้ดองแล้วมันจะหวานเนาะ นี่แกงหน่อไม้แกงเปิด หน่อไม้ดองมันจะเป็นยังไงเราแกงสดมันหวานแล้วแกงเปิดหน่อไม้ดองมันจะเป็นยังไงค่อยมาติดตามกันดู
ละลายข้าวเบื่อแล้วเดี๋ยวเอาลงเลยเดี๋ยวจะเป็นก้อนนะครับเนาะถ้าบ่ละลายเนาะ เดี๋ยวสิเฝ้าคนก่อน คนไปเรื่อยนะครับเด้อถ้าบ่บ่คนก็จะเป็นก้อนเด้อ มันเป็นข้าวเบื่อข้าวเหนียวเด้อ
ต้องพอใส่ต้องค่อยๆคนนะคะเพราะมันจะไปจับเป็นก้อนที่ตูดหม้อจ้ะ ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะข้าวเบือมันจะทำให้แกงหน่อไม้หวานนะอร่อยจ้ะ นี่จ้ะ แต่นี้แสดงว่าเขาดองยังไม่นานเขาเอามาให้แกงเพราะว่ากลิ่นหน่อไม้ดองมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย
เป็นสูตรบั่นของเขามั้ง
จ้ะ ชิมดูแล้วมันจะนำเค็มเปรี้ยวเลย ในเนื้อหน่อไม้แต่มันกินเข้าไปในเนื้อหน่อไม้แล้วล่ะ ออกเค็มออกเปรี้ยวแล้วขนาดล้างลายน้ำแล้ว จ้ะ เดี๋ยวเดือดอีกสักพักค่อยมาใส่บวบกับเห็ด ชิเมจินะคะ แล้วสุกแล้วเราค่อยมาใส่ ใบทับพลูกับชะอมแล้วก็ใส่ใบบางรักจ้ะ
ใบชะพู
ใบชะพูพูดผิดนะคะ <laughs> ใบชะพูบ้านน้องเอิ้นใบทับพูนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกัน ภาษาที่ถูกต้องคือใบอะไรนะพี่
ใบชะพู
ใบชะพูโอเคค่ะด้วยเห็ดนะคะเห็ดชิเมจินี่จ้ะ จ้ะเอาบัวหอมมาลงเลยจ้ะค่อยคน
บวบชะพูลงด้วย
ชะพูลงทีหลังชะพูสุกไว จ้ะ ชะพูลงพร้อมชะอม แล้วก็ใบแมงลักก็เรียบร้อย <laughs> ภาษาบ้านน้องกะเต็มหม้ออะยะเด้อจ้าเด้อมาเอาไปกินเด้อจ้าเด้อ <laughs> เพื่อนขอมา มีวัตถุดิบมาให้นี่ก่อนจัดให้
<laughs> เป็นหน่อไม้ส้มจ้อย
<laughs> เขาคงอยากกินนะบอกแกงเปิดให้กินน้อยเขาบอก
เอามาให้บอกแกงเปอะอีกต่างหากนะเราก็ไม่รู้ด้วยว่า
ตอนนั้นเขาเอาหน่อไม้ต้มแล้วก็มีเปลือกด้วยมาให้อร่อยกินกับน้ำพริก อันนี้สูตรของเขามั้งเผาแล้วก็มาเคี่ยนแล้วก็เอาไปดองจ้ะเดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะ ค่อยมาดูกันจ้า เดี๋ยวรอใส่ขั้นตอนสุดท้าย
นี่แหละครับหน้าตาแกงเปรอะหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนี่ก็ที่เป็นจังซี่แหละแต่รสชาติก็ที่ออกหน่อไม้ส้มนะครับเด้อบ่ฮู้ว่าเป็นหน่อไม้ส้มที่แรกเขาให้มาแกงเปรอะกันเลย
เต็มเต็ม
แกงเปรอะเอาลงใบอีเลิศ
ใส่ใบชะพูลงจ้า
ใบชะพูหรือว่าใบอีเลิศ
หรือผักอีเลิศมันเห่านะจ้าเนาะ
เฮ็ดให้หอมนะครับเด้อผักอีเลิศ
อ่ะตามด้วยใบบังลักเพราะมันสุกหมดแล้วจ้ะ
ใบแมงลักชะอมเด้อใบแมงลักชะอม
โอ้มีน้ำด้วย
ใบแมงลักชะอม
จ้ะเอากดเลยค่ะพี่กดลงผ่อนไฟมันจะสุกแล้ว อย่างนั้นก็คลิปนี้ถ้าเผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดอ่า ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ มีอะไรก็เม้นไว้นะคะ น้องจะได้ตามไปก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ